สวัสดีครับมื้อนี้มารวยผ้ามาตามในทางของแม่หลุยนะครับแม่หลุยฝันดีฝันเกี่ยวกับพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วงวดนี้เพิ่นว่าน่าจะมั่นใจตัวนี้นะครับลองไปติดตามว่าแม่หลุยเพิ่นให้ซื้อตัวใดมักตัวใดก็ลองไปติดตามกันด่วนๆเลยครับแม่หลุยครับ
สวัสดี เอฟซี
เออโอ้ยบางสายจังหน่อยพอดีพาแม่ตุ้ยไปหาหมอ
แม่ตุ้ยว่าสำบายบ่
แม่นก็เลยได้พาเพิ่นไปส่ง
อืม
หาหมอ ก็เลยสายจังหน่อยนะครับ
อืม
เอฟ ซี ก็บอกว่าตามไปลุยแน่นะแม่นะนะครับ มาสายจังหน่อยกะว่าเอาคักๆแม่ลุยเนี่ยแล้วคนฟันแม่นมือสุดท้ายแล้วแม่นนะครับก็เลยเอาแขนมือสุดท้ายพี่น้องอย่าว่าบ่ซื้อน้ำเด้อฟันดีบัน
มันก็จักสิแม่นคือเขาว่าแม่นละกับฝันเกี่ยวผู้เฒ่าเนาะ
เจ้ สามงวดซ้อนแล้วแม่นบ่
อืม
งวดนี้งวดสี่เนาะ
ก็เอาเลขไปเสี่ยงอยู่ล่ะบัดเพิ่นมาฝันเห็นพ่อพ่อคือบ่หนีไปหนีมาซั่นเด้อันเพิ่นว่าเขาก็ใส่บาตรให้อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นอยากกินน้ำลูกน้ำหลานลูกหลานเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่นบัดนี้ก็เลยว่าคันอยากให้ใส่บาตรบ่ต้องว่ากินน้ำลูกน้ำหลานดอกกินน้ำลูกก็ได้
อืม
ว่าถ้าให้ถือเลขแม่นบ่
เออจะว่า
ให้เลขเข้าซะ
ในฝันน่ะว่ากับเพิ่นวาจั่งซั่นบ่
บ่อั่นตื่นขึ้นมายามเช้า
อ๋อแล้วมาจม
เพิ่นคือบ่ไปบ่มาเพิ่นอยู่เรือนล่ะบ้านเลขที่ก็เก้า
เอาเอาจะฝันว่าไดเว้าฟังก่อนเว้าฝันก่อน
ฝันว่าผู้เฒ่า
พอ
เออ อีพ่ออยู่เรือนน่ะมาว่าเพิ่นบ่ไปไสมาไส
ในฝันน่ะนะ
เออเพิ่นบ่ทันไปเกิดอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในเฮียน
เออ อยู่เรือนยายบ้านเลขที่เก้าสามนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ทันไปทันมาเพิ่นจมเพิ่นคิดคิดนำลูกนำหลาน
อืม
ผู้ไปหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะ
เอ้าแม่บ้านก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เด้
อืม
เก้าสามเหมือนกัน
พ่อใหญ่เพิ่นบ่ไปบ่มาเดียวคือนั่นไปนั่นมาแท้เลยว่าจั่งซี้เพิ่นคือมาอยู่โดนแต่มันก็ตายแต่โดนแล้วเนาะพ่อใหญ่ก็ได้จักปีแล้ว
เออ แล้วตายเราอายุเท่าไหร่ล่ะ
แล้วตายแล้วได้อันในกะโหลงเราได้แปดสิบเท่าใดวะแปดห้าหรือแปดหกวะแปดสิบห้าหรือแปดสิบหกนี่ล่ะก็ลืม
เออ
อืม
อืมแล้วในเนาะมันเนาะ
แต่งวดนั้น
เอาไปถ่ายไปทงเนาะ
อืมงวดนั้นคนซื้อแปดห้าถึงนำเพิ่นหลายเด้
เต้เออก็ว่า
เพิ่นได้แปดสิบห้าแต่ว่าแปดสิบหกเขาต้องเพิ่ม
ก็สิแปดห้าแปดหกเนี่ยเนาะ
เออเพิ่นตายเพิ่นได้แปดสิบห้าแต่ว่า
เอาบางคนถือน้ำเลยล่ะ
คนตายมันก็ต้องเพิ่มเด้เนาะ
เออเพิ่มจะนึกการที่ตายแปดห้าเพิ่มแปดหกเนี่ยล่ะ
ก็เลยว่า ก็เลยว่าแปดหกแปดเก้านำแน่เพราะว่าหกกับ้เก้ามันตัวเดียวกัน
โอ กันกันแปดเก้าเนาะอืม
เออเออ อันอีกตัวหนึ่งศูนย์เก้าเด้เพราะว่ามันช่วย เอาไว้ซื่อๆล่ะแล้วแต่
เออ
เอฟ ซี สิเรียกซื้อ
เออ มักศูนย์เก้าบ่
เออ มันมักพศเจ้าของปีนี้มันคือมีแต่เป็นกับเป็นมีแต่ล่มกับล่ม
มี มันจะล่มเลยแล้วคือมักน้องๆกันเนี่ย
อืม เออ
หานอน
ฝันนอนเว้าอยู่นี่ล่ะพ่อเอ้ยข้อยว่าเจ้าไปผุดไปเกิดแล้วว่าซั่นว่ากูบ่ทันได้ไปอยู่พุ่นน่ะ เจ้าห่วงอีหยังซั่น
อืม เพิ่นระวังสั่นห่วงหยังอยู่เด้
อืมแต่เก่าเราก็บ่เคยมาดอก
เราอาจจะไม่เรียกก็ได้
อืม
เฮาอย่าไปคิดเรื่องสั่น
ก็เลยว่าเอาตายหลายปีแล้วคือบ่ไปบ่มาผู้เฒ่า มันแม่นบ่ซั่นเด้ ก็ แต่เก่าคันฝันมันก็ แม่นอยู่ล่ะแต่ว่างวดนี้มันสิแม่นบ่ต้นเนาะ
อืมเอา
มันบ่ได้เป็นโตเด้
เอาคือว่าขึ้นมาคักๆนี่ลงทุนตัวใด
อืม
ใส่ลงทุนน่ะ
อันมักติมักแปดเก้าพุ่นนี้คือไปมักจังซั่น
มักแปดเก้าอันบ่
อืม
มันก็หลายวงแท้อันเน้นบ่
แปดเก้าลำลำตัวมัก
มักแปดเก้า
ตัวรองก็สิแม่นของเจ้าของนั่นล่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไปจั่งซั้นล่ะนั่นล่ะ
เด้ อืมเลขบ้านพอมาหาคักบ่มักเด้
เลขบ้านก็บ่ปานใดแหมมันบ่
เด้ ก็ว่าอยู่พอเนาะ
อืม
ถือว่าไม่ลุยกะ ฝันเกี่ยวกับพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วว่า
อืม
บ่ได้ไปไสมาไสอยู่บ้านอยู่
แปดห้าแปดก็เป็นอายุเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่ามัน
อยาก
มันบ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นมันสิออกบ่ซั่นนี่ก็บ่มั่นใจ
อยากกินข้าวน้ำหลาน
เออ
หลานนี่อยู่เที่ยวอายุเท่าใด
บ่กันนั้นมันสามสิบสี่
สามสี่เนาะ
พศมันก็สามสี่
โอ้
เลยว่าคันห่านคันเจ้าอยากให้ข้อยใส่บาตร เจ้าก็บอกเลขให้มันถูกเด้อพ่อเจ้าอย่าไปห่วงกินแต่น้ำลูกน้ำหลานแล้วจมไป
เจ้
เออ
กินน้ำข่อยนี่เหรอเจ้
กินน้ำข่อยก็ได้ว่าแต่เจ้าอย่ามาตั๋วให้มันออกเด้อสิออกเลขบ้านหรือสิออกอายุเจ้า
เออ
มันสิออกพศข่อยก็แล้วไปก็ดอกก็แล้วแต่สิออกตัวใดแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี ว่ามันหลายก็พิจารณาเอาเนาะให้เพิ่นเรียกซื้อเอา
พิจารณาเนาะ ก็ลองฟังความฝันแล้วก็เที่ยว
เออ
คือความฝันเพิ่นนี่ฝันว่าพออยู่บ้านหลังนี้
อืม
แม่หน้าบ้านน้องสาวก็ฝันได้เก้าสามเด้ฝันว่าเป็นงานแม่นบ่
อืม
ก็ตัวเดียวกันนี่นี่เก้าสาม
อันนี้ฝันรุ่นยายบานเด้
เออฝันรุ่นนั่นล่ะ
ว่าเราบ่ไปไสมาไสเราอยู่เรือน
ครับพอตอนเสียชีวิตเนี่ยประมาณแปดห้าแปดหกแต่ว่าซึ่งว่าตอนมันตาย
แปดสิบห้าแล้วเราได้
คนถือแปดห้าบักหลายเลย
อืมเราได้แปดสิบห้าแล้วตัวเต็มของเรา
ครับแปดสิบห้าเด้อนะครับ
แปดสิบหกเราเพิ่มซื่อๆ
เขาเพิ่มมีลงแต่ว่าตอนเราตายคนถือแปดห้าเนาะ
อืม อืม
นะครับอัน
ธรรมดาแล้วแปดสิบห้าแล้วล่ะเต็ม
แต่ว่างวดนี้ไม่ลุยนะมักแปดเก้ากับศูนย์เก้าคนว่างวดนี้ก็
อืม
ถือว่าเพิ่นมี
เพราะว่าก็สิบ่มาเก้าสามนั่นเลขมันออกยากเนาะเก้าสิบสามนี่ออกยากเด้
อืม ก็ว่าแน่เด้อายุพระราชินี
เออ
อืมเออแม่นองค์พันปี
อืม
เนาะ
เย่น้ำมันเปะเก้าสามนี่ตลอดจนว่าได้เศร้าน้ำเด้บ่เคยออกเด้เห็นบ่
เจ้ เมื่อเช้าน้ำตะเกาออกดีดีเด้
เห็นบ่เฮาเว้ากันว่าเก้าสามมันออกยากงวดนั้นเห็นบ่เออ
เออ เออ เช้าน้ำมันเป็นสวกกันเด้
ที่แม่นผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็มีแต่ตีเป็นเก้าผู้เฒ่า
เออ ครับ
ตายแล้วมาหาแม่เอามันคือตีง่ายติผู้เฒ่าก็เก้า
อืม เก้าศูนย์เด้
เออมันก็เลยมักไปจังซั่น
อืมแล้วเริ่มมาเก้าศูนย์เนาะ
อืมว่า
ว่าไงของมาเก้าศูนย์ก็แปดเก้า
อืมเพราะมันเป็นพ่อสอเจ้าของนำ
ให้ผู้ใดสิมักอายุก็ได้มักพ่อบ้านเลขที่บ้านก็ได้
อืม บ่อั่นตีความฝันให้เราฟังซื่อดอกว่าพ่อตาย
อืม
บ่รู้แต่สี่ห้าปีเพิ่นบ่เคยมาเพิ่นเลยมาแต่ว่าเพิ่นบ่อยากกินข้าวนำเฮาเด้
อืม อืมไม่
อยากกินข้าวนำลูกนำหลานผู้ไปกรุงเทพกรุงไทย
ผู้เจ้าก็ใส่ตลอดอยู่
เออใส่ตลอด
แต่ว่าคือเพิ่นบ่ได้
บัดนี้ผู้ลูกชายก็ว่าพ่อใหญ่ก็ไปหาคือกัน
เด้
เออ
อืมบ่เป็นไงใจเลขถึงวันเนี่ย
จักพ่อใหญ่ก็ไปหาผู้พุ่นคือกัน
เด้สงสัยสิให้โชคให้ลูก
ผู้แม่ ผู้แม่ก็เลยว่าใส่บาตรให้เพิ่นแหน่อันผู้ลูกก็ว่าบ่มีเวลา
ครับ
ฝันใหม่ๆนำกันนี่เว้ากันเด้นี่
เด้สงสัยเพิ่นสิอยากให้ลูกให้หลาน
เว้ากัน
ได้โชคเนาะ
เห็นว่าเว้ากันเศร้าฝันผู้แม่ก็ฝันผู้ลูกก็ฝันมื้อเดียวกันเด้เดี๋ยวนี้
อื มฝันมื้อใดเนี่ย
อืมก็สิบ่ก่อนสิประมาณวันที่สิบสี่พุ่นล่ะ
อืม
เออ
มาฝากหาข่อยแหน่เนาะ
อื
เอฟ ซี เลยได้หลายโพด
มอันเจ้าของว่าโทรเอาโทรเอาโทรบ่ได้ก็บ่รับไปหอย
<laughs> เน็ตบ่มี
สิบสี่นั่นล่ะบางทีมันก็ฝันได้สิบสี่นั่นล่ะประมาณสิบสี่นั่นล่ะเพราะว่าแก้ความฝันให้กันฟังคือกัน
เด้อ อื ม
ผู้ลูกก็ว่าพ่อใหญ่ไปหา
ครับ
อันผู้แม่ก็ว่าบ่หนีไปไสก็จนว่าได้ว่าเจ้าอย่าห่วงเลยพ่อข้อยสิเบิ่งเอาดอกยาย
อืม
เลาก็บ่ไปบ่มาคือเก่าแหม
ครับก็ถือว่าฝันดีเนาะ
อืม
เอากะให้โชคให้มานำแม่หลุยเด้อนะครับตามไปแล้วด่วนๆ
แต่เก่าอั่นก่อนสิแกล้งมันละได้ตัวเดียวเนาะอันนี้มันละบ่ตีบ่ได้บอกเป็นตัวมาเนาะ
อืม เออ อืมโอ้
ก็
ข้อยก็มั่นใจว่าแม่หลุยแม่นมื้อสุดท้ายแล้วก็สิอยากมาสุดท้าย
เพราะว่ามันมันเพิ่นฝันว่ามีแต่ผู้เฒ่ามาหาซื่อๆเพิ่นบ่ไปบ่มา
เด้อ พอเนาะ
บ่ได้มาหาอยู่เรือนเฮาเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นนั่นล่ะ
พอไงบ่เรียกบ้านก็อายุ
อืม
หรือพี่น้องจะมักแม่หลุยมักก็ได้แปดเก้าเก้าศูนย์
อันนี้อันนี้เป็นตัวมักในตัวสิดอกแปดเก้ากับศูนย์เก้าอันอันตัวฝันได้ก็เก้าสามกับห้าแปดหลายอยู่พ่อใหญ่นั่น
เออ ครับ เออเอาว่าซั่นเนาะ
ในกะโหลงเพิ่นก็เขียนแปดหกนั่นล่ะ
อืม
อืม
อายุพ่อใหญ่ตอนตาย
เต็มเต็มเพิ่นแปดสิบห้าเออ
ก็คือแปดห้า ข้างลงแปดสิบหกแต่ว่าตอนเราเสียชีวิตนี่เรา
อืม ตอนนั้นเสียชีวิตคนถือนำเพิ่นแปดห้าบักหลาย
นะครับ
ผู้ผู้เว้านี่ก็ถือเด้เป็นร้อยพุ่นน่ะ
นั่นนะ นั่นระวังอยู่เด้อแปดห้าซื้อได้บ่เนาะวันนี้เนาะ
งวดนั้น อืม
เอาพี่น้องโชคหมานนำแม่หลุยเด้อนะครับเก้าสามแปดห้า
อืม
ส่วนเพิ่นมาอีหลีมันแปดเก้าเก้าศูนย์เป็นฝันโค้งสุดท้ายของแม่หลุยสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นถึงมาแล้วสามงวดซ้อนงวดนี้ก็ขอให้สี่งวดซ้อนพี่น้องผู้ใดเห็นก็อย่าลืมซื้อเด้อนะครับ
บ่ถือก็อย่าว่าเด้อ
มัก
เอฟ ซี
โอ้ยบ่ว่าดอกเนาะผู้ใดมักมักคือกัน
เพราะว่ามันบ่ได้ตัวเดียวคืองวดก่อนโอ้ยตัวเดียวย่างไปหาเพิ่นบ่อยู่ซ้ำ
อืมอืม เออมันเป็นดวงเฮาดอกซื้อดอกแม่หลุย
อืม อืม
เอาวันนี้คงสิมีโชคกันดอก เอฟ ซี
อืม
โชคมันๆสวัสดีครับ